สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจานะครับ วันนี้มาไลฟ์สดกันทาง TikTok เต่านินจาครับ สำหรับการไลฟ์สดวันนี้เนี่ยนะฮะ สิ่งแรกเลยเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้กับตชดทุกๆนายนะครับ ที่ได้รบเคียงบ่าเคียงไหล กับทหารทุกเหล่าทัพ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักรบชุดดำนะทหารพราน ทั้งชายและหญิง และตชดทั้งชายและหญิง ที่รบเคียงบ่าเคียงไหล นะโดยที่ไม่ย่อท้อ กระผมเต่านินจาต้องกราบขอบพระคุณกราบหัวใจงามๆของตชดหรือว่าตำรวจตระเวนชายแดน รวมทั้งทหารพรานนะ ทั้งสองหน่วยงานนี้ทั้ง ชายและหญิงนะครับ ที่มีหัวใจ รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีการรบมีการรุกมีการรับ โดยไม่คำนึงถึงว่าตัวเองจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นี่คือนักรบของไทยครับ นอกจากสามเหล่าทัพแล้วนะฮะทัพบกทัพเรือ ทัพอากาศ ที่ได้เปิดยุทธการ ยึดพื้นที่ทั้งสิบเอ็ดจุด ที่เราเคยสูญเสียมานานหลายสิบปี จากการกระทำของ ทหารบางพวกนะพูดกันตรงๆเลยดีกว่าไม่ต้องไปอ้อมค้อมนะ นักการเมือง และก็นายทุน แต่มาวันนี้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ ด้วยความรักสามัคคี ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว จึงสามารถเอาชนะ อริราชศัตรู ดังนั้นกับผมเต่านินจาจึง ขอกราบขอบพระคุณ นะฮะ ตำรวจตระเวนชายแดน ทั้งชายและหญิง ทหารพรานนักรบชุดดำ ทั้งชายและหญิง กองทัพอากาศ นะฮะ และนักบิน นักรบนะวีระสตรี วีระบุรุษ รวมไปถึงทหารบกที่เสียสละ ทั้งชีวิต และ การได้รับบาดเจ็บ และทุพพลภาพ รวมทั้งทหารเรือ ที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกำจัด ศัตรูอริราช ของแผ่นดินไทย นะที่จังหวัดตราด และ ที่จะต้องขอบคุณ เป็นอย่างยิ่ง ก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชน กลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลัง เต้อาชีวะ คุณปานเทพ พัวพงพันธ์ กลุ่มคุณจตุพรพรหมพันธ์ กลุ่มไทยไม่ทนนะฮะ กลุ่มอานนท์นะครับ และอีกหลายๆกลุ่ม รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย บริษัทห้างร้าน ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ หลายชาติพันธุ์ ที่ได้รวมพลัง รวมแรงรวมใจ บริจาคสิ่งของและนำเอาสิ่งของไปมอบ ให้กับทั้งทหารหาญ ตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพราน และทหารทั้งสามเหล่าทัพ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่หนี ภัยการสู้รบ เรา ทีมงาน SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าวออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ก็กำลังเปิดรับบริจาคอยู่แม้จะเป็นเงินเพียงเล็กๆน้อยๆ เพราะเราเป็นมูลนิธิที่ยากจนครับ แต่เรายิ่งใหญ่ด้วยพลังของหัวใจ ที่รักชาติ รวมทั้งกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ของเรา ที่กระผมเต่านินจาเป็นประธานกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพี่น้องชาวมอญที่อำเภอสังขละบุรี ที่นำโดย คุณนกและคุณวีระ กลุ่มพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอขุนยวม จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูน และ กาญจนบุรี ราชบุรี ที่นำโดย คุณจุ้ย และทอง กลุ่มพี่น้องชาวไทยใหญ่ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ กลุ่มพิทักษ์ชาติ นำโดย ใจเล็ก และ คุณตะวัน เราขอขอบคุณ พี่น้องชาวอำเภอแม่สาย นำโดยบก.เจี๊ยบ แม่สายนิวออนไลน์ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกัน ในการ สมทบทุน ที่จะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนของเราทางภาคอีสาน นี่คือน้ำใจคนไทยครับ นี่คือพลังรักสามัคคี ที่พ่อหลวงรอเก้าได้สอนเอาไว้ คนไทยจะต้องมีความรัก ความสามัคคี นั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุดังกล่าว กระผมเต่านินจา จึงขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกต ไม่ว่าจะเป็นพระสยามเทวาธิราช และพระบารมีของ รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ และ พระบรมราชินี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาล ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ทหารหาญ ทุกนาย ข้าราชการที่ดีของประชาชนทุกท่าน จงประสบแต่ความปลอดภัยและความสุขความเจริญ พี่น้องครับ นอกจากนี้ก็ขอขอบพระคุณ คุณชัชวาล และคุณพอใจอุ่นแก้ว ทีมงานของมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ขอบคุณคุณชุติมนต์ นะ ขอบคุณน้องเกต ขอบคุณน้องขวัญ ขอบคุณน้องพัชรี ที่เป็นพลังให้กับเราต่อสู้มาโดยตลอด ขอบคุณโกลัก นะฮะ และก็ขอบคุณอีกหลายๆท่าน ที่ผมเอ่ยชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง ที่เอ่ยชื่อไม่ได้ก็เพราะว่า มันมีเยอะและก็จำได้ไม่หมด และขอบคุณทุก ทุกท่านนะฮะ ที่ได้สมทบทุน ในการบริจาคเงินเข้ามา สิ้นเดือนนี้ เราจะนำเอาเงินที่เราได้รับทุกบาททุกสตางค์ ไปจัดหาสิ่งของ หรือจะนำไปสมทบกับกองทุนใหญ่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทย และทหารหาญ ทั้งสามเหล่าทัพ ตำรวจตระเวนชายแดน และ ทหารพราน เท่าที่เราจะสามารถทำได้ กระผมเต่านินจาขอสัญญาว่า ผมจะยังเดินหน้า ทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทย และพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ เรื่องของสิทธิบัตรศูนย์แปดเก้า และก็สิทธิ ที่ ท่านพึงมี ไม่ใช่คนใหม่ถอดด้ามไม่ใช่ สิทธิที่ท่านถูก กลั่นแกล้ง ถูกถอนสิทธิ์ ผมจะเดินต่อไป สำหรับวันนี้ จึงมาขอบคุณ และเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่าน ด้วยหัวใจ ที่จงรักและภักดี สวัสดีครับ